อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับมีรถ เครื่องเก่ายุค 90 นะครับตระกูลโนวามานำเสนอ เป็นโนวา RS Super นะครับ คันนี้นี่ ได้ฉายาว่าเป็น จรวดทางเรียบเหมือนกันนะครับ ของค่ายโนวา ของค่ายฮอนด้านะครับตระกูลโนวา มีดิสเบรกหน้าหลังเลยนะฮะ <coughs> ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับกับ โนวา RS Super นะครับตัวนี้ วัยรุ่นยุค 90 รู้จักกันดีครับ ตำนาน โนวาน้ำตาแม่ก็จะเป็นคันนี้แล้วฮะ เร็วแรง เห็นไหมฮะ สติกเกอร์ เคยโดน110แตกไหมนะครับ เอาเลยครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับกับ โนวา RS Super นะครับ โช้คเดียวนะฮะ บังโซ่นี่แคปล่าเลยนะครับ ขอบอลูสีส้ม เหลืองทองนะครับ ไม่ออกส้มนะครับ ปลอกแฮนด์กึ่งนะครับ นี่ครับยุค 90 รู้จักกันดีครับ ช่วงนั้น โอ้โห ฮิตกันมากครับ ก้นหอย แฮนด์กึ่งก้นหอย คลัตช์มือ 5 เกียร์ ขี่มันๆนะฮะ ไฟหน้าตราเพชร เบาะหุ้มใหม่เลยนะครับ ล็อกได้ 2 ทีแยกปกตินะครับคันนี้ ฝาสีทอง รอย เศษดินยังติดนะฮะ เพราะว่าเอาไปบิดมาตะกี้นะครับ ฝนตก ทองทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ แบตเตอรี่มีนะครับคันนี้ นี่ แน่นดีนะครับ ไฟหน้าออกนะครับ เดินเบาปกติครับ คันนี้มีเล่มนะครับ มีเล่มอย่างเดียว มีเล่มเขียวให้นะครับ ราคา สำหรับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับเอาราคานี้ไปเลยครับ 8,000 บาท สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 8,000 บาทสำหรับ โนวา RS Super คันนี้ ช่องทางการติดต่อนะครับนี่นะฮะ หรือว่า จะกดเข้ามาเป็นเพื่อนทาง Facebook นะครับ LINE ID ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์โทรนี้เลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆคลิปรถดีๆคลิปรถที่เราอยากได้นะครับติดต่อได้เลยทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปกับ โนวา RS Super มีเล่มราคา 8,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ